สิ่งที่เขาพูดเหมือนออกมาจากใจแล้วเขาอยากจะเชียร์ทีมของเขาจริงๆ
<laughs> มันคุณว่าผมเลยวะ <laughs> อะไรครับมาดูกันครับผมนะในเกมที่ 2 ของแมตช์นี้นะครับบาซ่าเกมมิ่งครับกับวันทีมนะฮะ ดูจาก comp แล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเวนซี่ความรู้สึกความคิดเห็น
ก็ได้บอกไปในช่วงต้น บางส่วนแล้วแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูเรื่องของ late game นะครับฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งจะดูดีกว่า นะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิปโปนาคอสครับดีแลกหรือตัวของเอเลสที่เล่นนะครับราวิลครับเป็นตัว late game ทั้งสิ้นครับในขณะที่วันทีมนะครับฮักกี้นะครับตัวของเวเลสครับสองตัวนี้ครับจะเป็นตัวประมาณต้นเกมและส่วนใหญ่ครับถึงกลางเกมนะครับและท้ายเกมเนี่ยแล้วก็เป็นเยคุคนเดียวที่จะต้องแบกรับ damage ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเยคุเสียไปใน team fight ก่อนที่จะเริ่มเปิดครับในช่วงท้ายเกมก็จะเป็นปัญหาสำหรับวันทีมเยอะฮะ
ครับผม นี่ฮะแต่จริงๆข้อดีของเวเลสอย่างหนึงก็คือเรื่อง wave clear เนาะนะครับไม่มีมาหลอกเวเลสก็ยังเป็นตัวที่
ครับผม
wave clear ค่อนข้างไวในเลนกลางนะฮะ
และมีตัวอลิสด้วยนะครับที่คอย boost เกราะและก็วิ่งครับให้กับเวเลสครับได้ไป wave clear หรือว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับระหว่างที่จะเก็บ stack
โอ้ยด้านบนครับทางตัวคิดครับผมกดดันทางตัวลิโป้ค่อนข้างหนักฮะลิโป้จะค่อนข้างเฟี้ยวได้ตอนช่วง4นะฮะช่วงแรกๆลิเตอร์ถ้าได้เล่นพุ่มนี่ลิโป้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยฮะ
ครับผม ต้องยอมครับนี่ฮะเรา
ต้องรอ Conqueror
warp กลับบ้านไปใช่เอาครับ และหยิบมาเป็น Desperate Duel ด้วยนะมากกี้แต่กลับเป็นว่านะครับแพ้ริกเตอร์
ครับผม อ๋อเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเดวิดเมคานิง
อะ Devil Reckoning
ครับผม
ขออภัย
มันไหนฮะ ชิวเกมค่อนข้างเงียบๆเนาะยังเงียบๆอยู่ครับผม
ไปเลย ใช่ครับเพราะว่าฝั่งบาซ่าต้องการ late game หรือว่านะครับตัวอย่างเอเลสครับแล้วก็ดิสปีมีของซะหน่อย แล้วค่อยไปหาจังหวะเข้า team fight หรือว่าโซนคู่ต่อสู้เหมือนเดิมในเกมแรกครับและตีสิ่งก่อสร้างไปเรื่อยๆ
โอ้และทูร่ารับเยอะนะโอ้ต้องรีบหนีก่อนครับทูร่ายังไม่ sprint นะฮะแต่จะต้อง sprint แล้วครับตอนนี้ไม่กดไม่ได้ครับแล้วรับ damage อย่างเยอะครับยังออกไปได้อยู่ครับดีซีเพียจะเข้าไปรู้แต่เหมือนจะแอบฝืนๆครับแล้วโดนตามโดยคิดเป็น first blood แต่ว่าด้านหน้ากับฮักกี้ก็ยังออกไปได้ด้วยครับ
ยื้อดีมากครับทูน่าครับเพื่อนร่วมทีมมาเร็วครับบาซ่ากับเกมมิ่งก็มาเร็วเหมือนกันแต่อย่าลืมว่าในช่วงนี้เนี่ย damage แต่ละตัวยังไม่ได้จัดจ้านเนี่ย
นี่ฮะสู้คืนครับเขาโยซีไปแล้วครับเลสเลียสวนมาฮะ โอ้โหเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นแบบความอยากได้ไปหน่อยนิดนึงนะฮะแต่ฝั่งนู้นก็แหมกำลังจะตายเฮ้ยเดี๋ยวไปโดนไหมนะอุ้ยเฉียด
นิดเดียว
มันจะเดาถูกแหละว่าเฮ้ยฝั่งนู้นน่าจะยังไม่กลับครับลองดูเผื่อจะเจอฮะแต่ว่าก็ยังไม่โดนครับน่าเสียดาย
เฉียวไปครับคือ เรียกว่าหลายหลายฮีโร่เลยนะไม่ไฟเมื่อกี้เนี่ยเกือบได้
โอ้แล้วนี่ต้องมารับ wave ของทางด้านคิดที่กดดันมาร์กี้ได้ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับผม โอ้แล้วด้านล่างครับปะทะไล่โซนป่าเข้ามาครับเริ่มมาป่วนป่าครับหลังจากที่เห็นนาคอสขึ้นบนครับทำให้เต่าเอ็กโดนหนักอยู่ฮะโอ้ยรับเยอะครับต้องมากันป่าให้ทางเด็กชายบีมครับผม
แล้วเมื่อกี้สวนไม่ได้ด้วยเต่าเอ็กซ์เพิ่งจะเลเวล4ครับเอสเตอร์ยังไม่มีฮะ
ได้
จริงๆกับคุยวินก็เพิ่งจะเลเวล4เหมือนกันนะฮะ แต่ดูครับเขาวิ่งกัน 3-4 คนนะครับ และให้ตัวของทูน่าครับเป็นเหมือนรับหน้าที่ในการแทงแล้วก็คอยยืนช่วยอลิสครับ คือเอามาอุดจุดอ่อนของอลิสในเรื่องของการเข้าไปเช็คพุ่มฮะ
ใช่มาช่วยเนาะ
หรือว่าเอาหน้าไปจุ่มพุ่มนั่นแหละ
นะถ้าไม่มีมาหรอกก็จะต้องเป็นเวเลสนั่นแหละที่ทำหน้าที่แบบนั้นได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นอลิสจะเล่นยากเกินไปนะฮะ
ใช่มันจะไม่มีข้อมูลให้กับนักทีมของตัวเองได้ครับวางแผนการนะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะต้องงงว่าเอ๊ะต้องหยิบตัวนี้ทำไมแต่ว่ามันต้องจำเป็นนะอลิสไม่ได้เล่นคนเดียวได้เก่งขนาดนั้นนะ
เนี่ย นี่ครับจะเดินกับเวเลสตลอดครับ
ใช่ไปดูโอเนาะ
ต่างคนเรียกว่าต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ถ้าเป็นไปได้ครับพุ่มไหนที่จะดูเสี่ยงเกินไปก็จะให้เวเลสเข้าไปก่อน
ใช่ครับแต่ด้านบนครับมาจังหวะทีเผลอครับกดตัวแข็งทั้งคู่คองเคอร์สวนมาแล้วเกี่ยวไว้ได้ครับแต่ฮักกี้ก็กดตัวแข็งเหมือนกันครับมาร์คฟรอสแต่ในขณะตรงกลางครับหาจังหวะในการบวกเหมือนกันครับทางวันทีมค่อนข้างพร้อมเลยฮะด้วยความที่มีเวเรสกับอลิสครับทำอะไรนี่ค่อนข้างไวมากบาซ่าเกมมิ่งเหมือนเป็นผู้ป่วยติดเลนนะในแต่ละเลนนี่ผมเพราะว่าการเดินเกมของวันทีม
แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะมากครับโอ้โหนี่ไงไล่ยิงอลิสด้วยอลิส
ใช่ฮะเห็นเมื่อกี้เห็นตำแหน่งของทูร่านะครับก็เลยยิงหนักๆซะหน่อยฮะกดเลือดนะฮะอย่าให้อลิสได้เล่นง่ายจนเกินไป เป็นรูปแบบเกมที่ค่อนข้างนิ่งทีเดียวครับแต่ตรงกลางครับโดนเลยครับผมต้องยอมเสีย flicker ฮะเป็นความอันตรายอย่างหนึ่งด้วยครับในการเจอเวเรสดิแรกนี่โดน skill เวเรสค่อนข้างง่ายฮะ
เมื่อกี้นี่คิดแล้วคิดแบบคิดจะใส่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับโอ้เฉียดไปนิดนึงฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นเล็กๆน้อยๆฮะที่อาจจะได้สวนมาบ้าง
โอ้เลนข้างฝั่งบาซ่านี่ไม่ได้ออกเลนไปไหนมากเลยนะครับ
โดนตรึงไว้แล้วมิซี่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าการเคลียร์ creep ของวันทีมครับทำได้ดีกว่า
ครับผม ทำให้แต่ละเลนนี่เขาค่อนข้างชัดแต่นั่นอยู่เยอะครับตูราตกใจครับผมนี่มันจำนวนที่มากกว่าเดิมครับแต่ยังดีมีมาร์คอฟรอสครับจะเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสครับในการพยายามจะดึงสักตัวพยายามจะเกี่ยวไวเลสครับแต่หลบซ้ายครับผมหลบซ้ายแล้วดึงไม่โดน2 skill พลาดไปหมดครับเป็นโอกาสที่น่าเสียดายครับแต่ก็ต้องชมว่าเอเรสของเอลดี โอ้โห
โอ้ step ดีมากครับรู้ระยะ hitbox ของเวเลสเป็นอย่างดี
ก็ main เขาอะ ก็ main เก่าเขาอะนะครับผมเวเลสเอเรสครับผม
โอ้แล้วมาแบบนี้ยังไม่ได้สกอร์เพิ่มเติมครับวันทีมฮะพยายามหลายรอบแล้วแต่มีความได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับพอจะเก็บทูร่านะครับก็เก็บไม่ได้ นี่เมื่อกี้เนี่ยไม่มีอลิสคอยช่วยด้วยนะ
ใช่มันก็เลยช้าเลยเนาะ
แต่ว่าพอเห็นเพื่อนเนี่ยนะครับกำลังจะมาซ้ำนะครับหรือว่ามาเสริม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่หนึ่งคนนี่หนึ่งคนใจเย็นเบาได้เบา
ง
โอ้งงนึกว่าเยอะไม่เลยไม่มีใครอยู่
ง นึกว่ามีเพื่อนแต่เพื่อน
โอ้แต่ลัมเบอร์นะ
อยู่ด้านหลังเอาอีกแล้วฮะแผนเดิมเลยครับบาซ่า
แต่เป็นรอบที่แล้วเป็นวันทีที่ทำนะครับทำแบบนี้โซนสูงครับผมโซนสูงมาครับแล้วการจะเสร็จ barrier มาตรงนี้ครับผมและพยายามจะยิงครับแต่เควินรับ damage อย่างหนักครับแต่ทูร่าเข้ามาทางด้านหลังครับแล้วเจอสิทธิ์แบ็คไปยังหลบได้อยู่ครับเอเรสเป็นฝ่ายที่ตายไปแทนกันแล้ววันทิปตอนนี้คุมพุ่มนะครับคิวจะออกอย่างไรอ่ะจะแลกเลยไหมจะทำอะไรนะฮะอะไรกันก็ตายอยู่ดีครับผมเรียบร้อยครับ2 kill ที่โดนเก็บไปฮะภาพเหมือนเดิมแต่สับทีมครับผม
โอ้เรียกว่าวันทีมมองข้ามตรกะนะครับที่เต่าเอ็กจะรออยู่ในสักพุ่มนะครับที่อยู่ใกล้ๆเลือกที่จะวิ่งใส่แทนเลยครับแล้วเต่าเอ็กเนี่ยอยู่ลึกเกินไปครับไม่ได้มาช่วยเพื่อน
นะ ใช่ครับพยายามจะ wave clear ครับแล้วก็คิวคิวครับเอเลเซนเข้ามาครับแต่ DCB ไปเล่นข้างบนแทนครับรู้แล้วว่าไปเล่นข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับมากดดันด้านบนแล้วนาครอสครับวิ่งเข้าไปครับคิดกดตัวแข็งมาจังหวะนี้ทูร่าเข้ามาเติมครับคิดครับโอ้โหคอนเคอร์มาเหนียว2ตัว DCB ย้ำเข้ามาครับแต่ว่าลิทาเลียตพลิกนี้ครับผมลงไปพอหรือเปล่างัดเข้าไปหนึ่งทีแล้วคิดเหลือเลือดแค่นิดเดียวเท่านั้นจะได้เก็บทูร่าไป
นี่กำลังดูเอเลสอยู่นะว่ายิง ulti มาหรือเปล่าไม่ฮะ นึกว่าจะส่องแบบระยะแบบ scope 16ข้ามฝั่งมา
นะ ข้ามมาแบบโอ้โหจากภาคใต้นะ
แต่เมื่อกี้นี่ความเสี่ยงของบาซ่าเกมมิ่งมีเยอะกว่านะต้องพูดตรงๆที่ไปบวกกับคิดครับและตัวยื้อนะครับอย่างทูร่า
โอ้แต่ว่ามองในแง่ดีวินซี่ครับเป็นการดึงความสนใจของวันทีไปขึ้นข้างบนหมดเลยครับผม
ครับผม
บาซ่าเลยได้ป้อมล่างฟรีฮะ
เนี่ยและคิดเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถรับ damage ได้แบบ 100% ครับเพราะว่าระหว่างที่ fighter ตีในสถานะ retaliate เนี่ยคือเขาไม่โดน damage เลย
ครับผม
นะครับและถ้าเกิดว่ามันเสีย damage ตรงนั้นเยอะเกินไปรวมไปถึง skill ถ้าเกิดว่าไปใช้ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ บาซ่าเกมมิ่งครับกับตัวที่พยายามจะรุมเนี่ยเสียเปรียบมากฮะ
เสีย skill ฟรีนั่นแหละเนาะ
และดูครับ
ครับ
ดีว่ายังไม่ถึงกับว่าโดนสวนกลับมาแถมยังฆ่าได้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องดีสำหรับบาซ่าเกมมิ่งฮะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้น่าจะพยายามหาจังหวะในการบวกแล้วได้ power ด้านบนแล้วครับจากการที่มีตัวของคลิปรถถังยิงไปนะได้เปิด map แล้วนะตอนนี้เพราะบาซ่ายังไม่เสียสักป้อมเลยครับในขณะที่วันทีเหมือนจะได้เปรียบก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ได้กดดันเรื่องของแผนที่แล้วฮะ
ใช่ครับหลายครั้งที่จะพยายามสวนใส่บาซ่าเกมมิ่งฮะ
โอ้แต่ DCB โดนชุดใหญ่ครับจากคิดครับผมพยายามจะเสี่ยงตัวเองในการ wave clear ครับพยายามที่สุดแล้วแต่เหลืออยู่1คันนะฮะแล้วมีซิลตามเข้ามาครับวึบเข้าไปวินชิปไปแต่ว่ายังออกไปทันอยู่ครับแล้วเป็นการเปิดตัวฮักกี้ครับบาซ่ารู้แล้วว่าฮักกี้อยู่ข้างล่างฮะ
โอ้ เอาครับพอเห็นแบบนี้โอ้คิดครับตีสิ่งก่อสร้างได้ก็จริงครับน่าจะได้ไปแหละครับแต่ว่าการรวมตัวของบาซ่าเกมมิ่งพร้อมแล้วที่จะบวกและเห็น2ตำแหน่งด้านล่างแล้วครับ
ใช่ครับจะเลือกจะบวกหรือเปล่าครับแต่ตัวเองส่งลิโป้ลงไปข้างล่างแล้วนะฮะแล้วมี DCB ครับเล็งไปที่เป็นการเล็งแบบตั้งใจรู้ว่ากลับทางนั้นครับสวยนะครับตอนนี้เยคุไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเลยฮะ
ชัดมากครับเส้นทางการเดินฮะคือมี2ทางครับซ้ายกับขวานั่นแหละ
ชัดจริง เอาละแต่คิวครับโดนจับกันเดเวลเอ็กซ์ฟริกเกอร์หาเพื่อนครับออกขวาครับผมเต่าเอ็กซ์บอกเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับในการใช้เอสฟริกเตอร์แล้ว DCB ครับเข้าไปพยายามจะเหนี่ยวตัวคิดแต่ว่านั่นคือริกเตอร์นะครับไม่ง่ายขนาดนั้นที่จะเกี่ยว
แล้วดูครับตอนนี้นี่จะบวกกันอีกครั้งมาร์กี้อ้อมหลังแล้วฮะ
เฮ้ย โอ้ยดักครับผมมาร์กี้ดักเยอะแล้วเล่นกดดันหลังป้อมไปแล้วครับด้านหน้าทำให้ทูร่าต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงแล้วอยู่กับไมกี้ถึง2คนทูร่ารับ damage แบบนั้นไม่ไหวมาร์กี้ค้ำ3ครับผมค้ำทั้งซอยโอ้ my god
เอ้ ยมาร์กี้ไม่ว่าตอนนี้ผมปวดหัวแทนเควินเลยครับว่าจะช่วยใครดีครับข้างหน้าก็โดนข้างหลังก็โดน
โอ้โห
นะครับและ skill โคโนโฟเนี่ยมันไม่ได้กว้างที่จะคุมนะครับทั้งสอง fight ขนาดนั้น และ stun ก็วงเล็กนิดเดียว
เอาหนักจริง
มีเกราะก็จริงแต่เกราะมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะ
ใช่ครับแต่มาร์กี้กำลังจะโดนแล้วครับตอนนี้แต่ว่าไม่ง่ายที่จะเก็บขนาดนั้นครับผมโอ้โหนิดนึงนะและเรียบร้อยไหมอ้าวของคาร์เลอร์มาอ้าวเปลี่ยนโหมดครับโอ้โหมาสิครับบวดมาเลยวิกเตอร์ใส่เดี่ยวก็มาอิมเบลมาตรงนี้ฮักกี้บอกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาโอ้โหเมียวถอยก็มาเยอะสุดๆเลยครับโอ้โหสเปซโคตรนานครับผม
อ้าว อ้าว
โอ้โห
เกือบช็อกแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะสวนโอ้โหและเรียบร้อย แต่ดีเมื่อกี้นะครับมีเพื่อนมาช่วยนั่นแหละฮะ
โอ้โห
ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยคิดอาจจะแย่เองครับและการ
จริง
บูชายันมาร์กี้ครับได้ Dark Slayer ตัวนี้มา
โอ้โหนะฮะเป็นการบูชายันที่เท่าเทียมใช่ไหม
ถามว่าเท่าเทียมไหมผมว่าก็ไม่นะ
ไม่เท่ากับอีกฝั่งไง
นะครับมาร์กี้หนึ่งคนครับได้พื้นที่หรือว่าไม่ใช่ได้พื้นที่ได้ objective ที่สามารถตีสิ่งก่อสร้างได้
ใช่ครับ
คุ้มกว่าเยอะฮะ
โอ้โหฮะแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าวันทีมนี่เสียหลักนะฮะเจอจังหวะการปั่นเกมแล้วก็การ force fight มาครับ fight แบบสไตล์บาซ่าครับผม
ชอบจังหวะเมื่อกี้มาเรียกพลัง ข้าขอยื้อ
เปรี้ยงเข้ามาสายฟ้าขึ้นหอก
เปิดเลยเปิดการ์ดยื้อ
เนี่ยเต่าเอ็กพยายามจะโซนสูงไล่ออกไปครับตอนนี้สภาพการเงินจากที่วันทีมได้นำครับอินซี่ครับกลายเป็นบาซ่าตอนนี้ที่เริ่มจะขยับเข้ามาแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือพื้นที่ในการเล่นนะ
แล้วฝั่งวันทีมเวลาจะฆ่าหรือว่าไปเก็บคิวใครสักคนต้องยกไปเยอะมากนะครับ และตัวที่จะมีโอกาสฆ่าได้ส่วนมากก็จะเป็นตัวอึดด้วยนะครับอย่างมาร์กี้นะที่โผล่ไปแค่คนเดียวนะครับแต่ที่เหลือเขาจะแพ็ค4ตลอด
ครับผม จริง
เป็นแพ็ค 4ของบาซ่าครับที่ถ้าโดนเปิดมาก็พร้อมที่สวนกลับ และเควินครับต้องเลือกใช้ skill อย่างโคโนโฟนหรือว่า stun ให้ดี
ครับ
นะถ้าเกิดว่าไม่โดนเอเลสหรือว่าตัวของ QQ นะแบบพร้อมกันเนี่ยโอ้โอกาสที่จะโดน
โอ้โหงานเข้าเลย
spam skill จากด้านหลังหรือว่าการยิงกายภาพมามีสูงมากฮะ
ใช่ครับ โอ้แล้วตอนนี้ฮักกี้เริ่มเล่นยากแล้วครับวินซี่ครับ จังหวะในการเล่นมันจะไม่ง่ายเหมือนเดิมกับช่วงก่อนหน้านี้ที่ทำได้นะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเขาเริ่มออกกันเยอะแล้วไปโดนฮักกี้ครับฟอร์เรนสตาร์มาบักบักบักมายังดีที่วินชิปฟันครับแต่ว่าฮะโดน damage ไปเยอะอยู่ดีครับเอเรสแรงมากๆครับตอนนี้เก็บ tower ด้านล่างอย่างแน่นอน
โอ้โหกด 5 2 5 แรกครับและยิงอัดเข้าไปเลยฮะ
โอ้โหแล้วหนักเลย
ดีว่าสตันแบบหายเร็วนะครับ
ใช่ฮะ โอ้โหแล้วเนี่ยโซนต่อครับมังกรยังอยู่ครับพยายามจะเลี้ยงมังกรตัวนี้ไว้ก็โอ้เกี่ยวได้เยอะอยู่นะทูร่าจัดว่าอันตรายครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ดีฮะวิ่งเข้ามาด้านในครับรับน่าจะสิทธิ์ barrier มาทุกคนแถวตอนเรียงหนึ่งแถวตอนเรียงหนึ่งวิ่งมา flicker หนีกันก่อนแล้วด้านหน้าครับมาร์กี้เข้าไปโซนอีกแล้วครับเอเรสกดตัวแข็งเข้ามาแล้วเผาช็อตยัดหน้ามาโดยเยคูครับผมแต่ฮักกี้ไม่เล่นด้านซ้ายหันมามาร์กี้ไปเจอคิดครับผมโอ้โหหนีซื้อปาจระเข้แต่จังหวะ DCB ได้โชว์ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็มาได้เก็บไปเยคูเหมือนกันแล้วด้านหน้าบาซ่าเหมือนจังหวะการเล่นดีกว่าเด็กชิบแล้วโอ้ double trouble จากภาคใต้ครับวัดเดียว
มาจากไหนวะน่ะ
โอ้โหมองไม่เห็นนะสิ่งที่มนุษย์กลัวคือสิ่งที่มองไม่เห็นนะ
แม่มองเห็นก็ไม่ทันแล้วนะครับคือมองอีกทีก็แบบว่าเข้าหน้าเรียบร้อย โอ้
โอ้โหนะฮะตกใจภาพตัดมาครับ
ป้อมขวาแตกแล้วครับ
ป้อมแตกครับผมโอ้โหเราเห็นถึงความไปได้เป็นไปได้ถึง 1,400,000 ลูกแบบ
แต่เมื่อกี้นี่เห็นอย่างเดียวเลยครับคือพลังแห่งการลบเวลาฮะเราไม่สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะในช่วงนั้นได้ เราก็เลยไม่รู้สึกครับแล้วก็ไม่เห็นครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่รู้ว่าป้อมแตกด้านขวาจบ
โอ้โห
และมาดูครับในไฟนี้นะครับที่เหมือนจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยแล้วโคโนโฟจะเปิดเฮ้ยพลาดหรือเปล่าฮะวันทีม
พลาดแล้วครับ
งานเข้าแล้วครับอันนี้เล่นลำบากแล้วครับต้องทำไปโดนเควินด้านซ้ายโอ้โหหายไปเลยครับ damage แรงเกินไปฮักกี้พยายามจะยื้อชีวิตในการแลกคิวแต่ทำไม่ได้
เสียไปนะครับและกดเอเดนเซอร์เคิลกลับมาคิวยิงครับเลนเซอร์อัดกลับไปครับแล้วมาคุม Dark Slayer อีกครั้งครับบาซ่าเกมมิ่ง
โอ้โหแน่นอนฮะได้ชัวร์นะมินซี่
แล้วดูครับ มั่นใจแล้วว่า2คนก็เก็บได้และส่งมาร์กี้ไปแยกด้านขวาครับทำให้วันทีมจะต้องเหลือทรัพยากรในการกันนะครับ Dark Slayer ตัวนี้น้อยลงและคิดก็ไม่กล้าเข้าครับคิดแล้วคิดอีกคิดออกไปทางไหนดี
คิดแล้ว เอ้ยยอมแลกดีกว่ายอมแลกดีกว่าแต่ต้องทำจริงๆครับผม ไม่รู้จะทำยังไงฮะงานนี้
และดูครับขวาเข้าแล้วนะฮะมากกี้ครับไปบวกกับตัวของฮากี้
โอ้ลิโป้ยืนคุมไปอีกแล้วครับผมยืนคุมซอยกันไปครับด้านบนนะเด็กเรนเซอร์ไถเข้ามาแล้วนะฮะ
โอ้นะฮะ เฮ
ไปครับเอ้ยโดนนะโดนทูร่าโอ้โหแล้วรูรับ
้ ย
damage ไม่ไหวฮะพยายามจะฟิสเลตช่วยทูร่าไว้ครับแต่นั่นมันเยอะเกินไปที่จะรับฮะ
คิวแม้จะดูเหมือนใกล้ตายแต่อย่าลืมว่ามานายังเต็มหลอดเลยนะฮะ
โอ้โหหนักเกินนะตอนนี้แล้ววิ่งเข้ามาโอ้โห flicker เข้าไปอย่างสดครับผมวิ่งเข้าไปไล่วงแตกแต่ฮักกี้ครับเอาใจจังหวะเล่นทีเผลอยังไม่สามารถเก็บเอเรสได้ครับแต่จังหวะถอยนี่มันจะยากหน่อยเจนซิกบลัสเข้าไปเต็มซอยเลยครับผมโอ้โหแบ่งกันไปฮะไม่ต้องแย่งฮะได้ทุกคน
ยิ้มยิ้มครับลำแสงแห่งความอบอุ่นนะฮะดูยังไงก็อุ่นใจ และเดินไปหน้าบ้านต่อครับบาซ่า
ใช่ครับและอยากจะปิดเกมนะครับไปถ่วงเวลาตัวเยคูไว้ก่อนเยคูบอกขอสไลด์ไปยิงหน่อยครับคิดยื้อเวลาสุดๆแล้วครับลิทเลียนเข้าไปพยายามจะยื้อเท่าที่ได้ครับแต่ตอนนี้เหลือเยคูคนเดียวทุระอีก4วินาทีกำลังจะเกิดแต่เหมือนว่ามันคงจะไม่พอเสียแล้วครับบาซ่าเกมมิ่งครับเก็บแต้มเต็มไป3แต้ม
เรียบร้อยครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่วันทีมไม่สามารถชนะใครหลังจากที่ชนะเอโวมาได้